เนื่องจากคุณได้สมัครบัตรเครดิตลงท้ายด้วย5478ตอนนี้บัตรเครดิตของคุณได้ชำระ ได้ค้างค่าชำระเกิน3 เดือนค่ะ
โอ้เป็นเงินเท่าไหร่อะครับตอนนี้ที่ค้างอยู่ครับ
15,000 บาทค่ะ
15,000 บาทถ้วนเลยเหรอครับ แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
แล้วคุณลูกค้าจะ ชำระเมื่อไหร่คะ
หนูต้องไปฝึกมาใหม่อะค่ะ
เอาอย่างเงียบสิเร็ว
แล้วก็ให้มันเนียนกว่านี้หน่อย
บัตรอะไร
จริงๆมันมีรุ่นพี่ของหนูเยอะเลยนะลูกนะ
เออ
หนูไปถามรุ่นพี่ซิเอ๊ะเขาทำยังไงที่เขาโกงกันได้เป็นไปล้านๆเขาทำยังไงนะลูกนะ
15,000 บาทค่ะ
15,000 บาทถ้วนเลยเหรอครับ
ค่ะ
แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
แล้วคุณลูกค้าจะ ชำระเมื่อไหร่คะ
ฮะ ไม่แล้วผมขั้นตอนนะครับผมต้องทำยังไงบ้างครับมันเกินมา3 เดือนแล้วผมติดอยู่15,000ผมต้องชำระใช่ไหมครับแล้วผมต้องชำระช่องทางไหนวิธีไหนยังไงบ้างครับ ฮัลโหล
หนูลูก หนูจะไปโกงเงินใครหนูฝึกมาก่อนสิคะลูกขา
เนาะบัตรเครดิตยี่ห้ออะไร
หนูฝึกก่อนลูกเนาะ
บัตรอะไรบัตรซบหรือบัตรอะไรอ่ะ
หนูเพิ่งมาทำเหรอคะลูก
เออหนูตะกุกตะกักมากเลยลูก
ต้องฝึกค่ะลูก
ต้องฝึกค่ะลูก
ใช่ไหมแบบเนี้ยจับได้หมด
เนาะหนูเพิ่งเริ่มอาชีพใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมคะ
เอาเงียบไหมอ่ะ พูดต่อดิ
หนูคะลูก หนูต้องไปฝึกมาใหม่อะค่ะ
เอาอย่างเงียบสิเร็ว
แล้วก็ให้มันเนียนกว่านี้หน่อย
บัตรอะไร
จริงๆมันมีรุ่นพี่ของหนูเยอะเลยนะลูกนะ
เออ
หนูไปถามรุ่นพี่ซิเอ๊ะเขาทำยังไงที่เขาโกงกันได้เป็นไปล้านๆเขาทำยังไงนะลูกนะ หนูลูกหนูจะไปโกงเงินใครหนูฝึกมาก่อนสิคะลูกขา
เนาะบัตรเครดิตยี่ห้ออะไรอะ
หนูฝึกก่อนลูกเนาะ
บัตรอะไรบัตรซบหรือบัตรอะไรอะ
หนูเพิ่งมาทำเหรอคะลูก
เออหนูตะกุกตะกักมากเลยลูก
ต้องฝึกค่ะลูก
ใช่ไหมแบบเนี้ยจับได้หมด
เนาะหนูเพิ่งเริ่มอาชีพใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมคะ
เอาเงียบไหมอ่ะ พูดต่อดิ